หากคุณฝันร้ายหรือฝันไม่เป็นมงคล ให้ท่องหรือภาวนาคาถานี้ เรื่องร้ายๆจะกลับกลายเป็นดีและบรรเทาเบาบางลง นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 ยันทุนนิมิตตังอวมังคารังจโยจามนาโปสกุณสาสโทปาปักขโหทุสสุปินังอากันตังพุทธานุภาเวนะวินาสเมนตุยันทนนิมิตตังอวมังคาลันจโยจามนาโปสกุณสาสโทปาปังขโหทุสสุปินังอากันตังธัมมานุภาเวนะวินาสเมนตุยันทุนนิมิตตังอวมังคาลันจโยจามนาโปสกุณสาสโทปาปังขโหทุสสุปินังอากันตังสังฆานุภาเวนะวินาสเมนตุ